สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ทำตามสัญญาหน่อยนะคะ คือหนูอยากกินเค้กลาบูบูอ่ะแม่ วันนี้คุณแม่ก็จัดให้นะคะ
ลองค่ะแม่
เค้กลาบูบูตัวสีชมพู น่ารักน่าอร่อยมากเลย
มันทำไมไม่ลอง
แต่กว่าจะกินได้มีการฆ่ากันเกิดขึ้นนะคะ คือไม่ยอมอาบน้ำเลย จะกินเค้กอย่างเดียว งอแงงอแง จนคุณแม่อดไม่ได้ที่จะฟาดไปครั้งหนึ่ง สองครั้ง สามครั้งนะคะ กว่าจะได้เค้กนี้มาร้องไห้จนหัวฟู
อืม
ทำการร้องเพลง Happy Birthday Happy Birthday ของเขานะคะ คือถูกใจเขาแล้วแหละ
ยาย
จังซี่ละเต้น
เออ
อาการมีความสุขก็จะประมาณนี้นะคะ
งอกๆบัดอาบน้ำนี่ไม่ล่ำกัน
ยายเต็มงอกงอกยาย
ยายแม่แม่เฮ็ดจั่งซี้ตั่วคัน
อืมมีความสุขมากเลย
หายายตัวปะ
ขอใส่หมวกร้องอีกรอบหน่อยนะคะแม่
หนูกลัวเลยติ ให้มันยากโลดฟ้าจะร้องเปรี้ยง
เฮ็ดสวยๆลูกเฮ็ดสวยๆแม่ยายเฮ็ดให้สวยๆซะนั่นน่ะยายน่ะ
ขอโทษหนูไม่ได้ตั้งใจ
เอ้าเป่าไปหนึ่งเบิร์ดเดย์ไปเบิร์ดเดย์ยังเออเอามาเป่าอีก